ลมกำลังมาค่ะ ฝนจะมาแล้ว โอ้ ลมแฮงขนาดนั้น เอา ลมโอนเอ็น โอนเอ็น เอา ลม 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 ฝนกำลังจะมา เพราะว่าพายุจะมาเข้าเขตภาคอีสานนะ มาเป็นช่วง เป็นช่วง เสียงฟ้า แต่ฝนยังบ่มา แค่ลมมาก่อน ถ้าลมมาก่อนมันอาจสิบ่ตกเด้ฝน ถ้าลมมาก่อน โอ้ โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ คนพุ้นละสิลม ฝน เอา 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 โอ้ ลม ลม คนพุ้นละสิลม เอา คือแฮงแท้บัดนี้ แรง ลมมันแรงอ่ะ ลมมันแรง โอ้ เอา มาแล้ว มาแล้ว ลมมาแล้ว ตกซื่อๆ แล้วค่ะ ขอแต่น้ำฝนค่ะ ฟ้าร้องฟ้าเรียก ลมไม่เอาค่ะ ขอแต่ฝนค่ะ ขอแต่น้ำฝนนะคะ ตกธรรมดานะคะ บ่ต้องอารมณ์นะคะ ฝนมาละ ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก ฝนปอกแป๊ก ปอกแป๊ก โอ้ เอา คือลมแท้นะ มาห้ามลมอีกค่ะ ต้นมะพร้าวกะเอนผู้ใด ต้นมะพร้าวเอนไปเอนมา เอนไปมาผู้ใด ต้นมะพร้าวน่ะ ลม เหมือนไผ่ต้องลมนั่น เหตุการณ์คาดว่าจะมีแต่ลมบ่มีฝน คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนแล้ว มีแต่ลมแล้ว โอ้ ฟ้ามาเหลื่อม อย่ามาเหลื่อมเด้อ อย่าแลบอย่าร้องเด้อ ขอน้ำฝนอย่างเดียวเด้อ ขอฝนตกลงมาใส่ข้าวด้วยจ้า ขอฝนนะคะ เทลงมาเลยค่ะ ข้าวกำลังรอน้ำอยู่ค่ะ ขอฝนนะคะ ขอฝนนะคะ โอ้ ฟ้ามาเหลื่อม ได้หาทางไปละ ฟ้ามาเหลื่อมละ ไปก่อนนะคะ ให้ชมแค่นี้ละค่ะ ฟ้าแมบฟ้าร้องแล้วค่ะ ฟ้ามาเหลื่อม ไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า